เปิด ห้า ทีมเต็งล่าสุดลุ้นคว้าจูดเบลลิงแฮมหลังลิเวอร์พูลล้มแผนไปล่าสองแข้งดังร่วมศึกพรีเมียร์ลีกแทน แพทย์ดีพาวเวอร์ร้านรับพนันถูกกฎหมายชื่อดังออกอัตราต่อรองล่าสุดสำหรับทีมที่มีลุ้นคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรชั้นนำในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน หลังจากมีรายงานว่าลิเวอร์พูลทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เคยมีข่าวว่าสนใจมาโดยตลอดได้ยกเลิกแผนล่าตัวแล้วเนื่องจากไม่ต้องการจ่ายค่าตัวเกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์ สี่พันสามร้อย ล้านบาทเพื่อผู้เล่นเพียงคนเดียวและยังต้องจ่ายค่าเหนื่อยก้อนโตอีกด้วย สำหรับทีมเต็งที่แพทย์ดีพาวเวอร์ออกอัตราต่อรองว่ามีลุ้นคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมไปร่วมงานหนึ่งในนั้นมีแมนยูด้วยซึ่งตัวเต็งห้าอันดับแรกมีดังนี้ หนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ เก้าต่อสี่ สอง เรอัลมาดริด สามต่อหนึ่ง สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบสองต่อหนึ่ง สี่ ปารีสแซงต์แชร์กแมง สิบสองต่อหนึ่ง ห้า เชลซี สิบสี่ต่อหนึ่ง ขณะที่เดลี่เมนมีรายงานเพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลได้ล้มเลิกการคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมเพื่อเปลี่ยนเป้าหมายไปลุ้นคว้าเมสันเมากับคอนเนอร์กาลาเกอร์สองมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษของเชลซีทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งรายแรกยังไม่ต่อสัญญาที่เหลืออยู่เพียงหนึ่งปีส่วนรายหลังยังเหลือสัญญาอยู่สองปีแต่ไม่ค่อยได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอเท่าที่ควร